Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เราไปเช็คสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎในช่วง 1-15 ธันวาคม 2566 และนี่คือ Energy นะคะของชาวกรกฎ Energy เป็นอย่างไรบ้างนะคะ การติดต่อสื่อสารพูดคุย คุณอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารเข้ามานะคะ อย่างไม่ทันตั้งตัวได้นะ หรือว่าในเรื่องของใครบางคนอยากที่จะมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณก็ได้นะคะ ดูเหมือนว่าคุณอาจจะมีเรื่องราวของความขัดแย้งในตัวเองนะ แล้วก็ความขัดแย้งกับ คนอื่นๆ อาจจะเป็นคนนั้นด้วยก็ได้นะคะ คุณเคยมี <coughs> ความสัมพันธ์ที่มันดูเหมือนว่าจะจบลงไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วคุณอาจจะได้รับการติดต่อเข้ามานะ มีการพูดคุยเจรจาเคลียร์กันนะคะ หรือ ใครที่เป็นโสดเนี่ย ก็เป็นไปได้สูงมากเลยนะคะ ที่จะมีใครอยากที่จะมาเริ่มต้นกับคุณนะ อาจจะ เป็นการเริ่มต้นแบบเพื่อนกันไปก่อนอะไรแบบนี้นะคะ เป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตร แต่ก็ ดูมีความสุขดีพอสมควร แต่คุณอาจจะมีความอะไรล่ะ ยุ่งเหยิงสับสนในหัวใจได้นะคะ ว่าเอ๊ะจะไปทางไหนดี หรือว่าจะเลือกใครดีอะไรอย่างนั้นนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือในลักษณะที่ว่า มันมีในเรื่องของ ความรู้สึก นะคะ ความรู้สึกที่อาจจะ ยังไม่สามารถลืมเรื่องราว ในอดีตบางอย่างได้ด้วยนะ ที่อาจจะทำให้คุณยังรู้สึกสับสนอยู่นั่นเอง เอาละนี่ก็คือนะคะใน Energy ของกรกฎต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู Energy เขาคนนั้นบ้างว่าเป็นอย่างไร เขาคนนั้นนะคะ Emperor ลัคนาราศีเมษ Nine of Pentacles Hangman Queen of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันมังกร และ Three of Cups คนคนนี้เนี่ยนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ มีฐานะหน้าที่การงานที่ดีนะคะ แล้วก็ เขาอาจจะ ดูมีอีโก้สูงกับคุณนะ เขาอาจจะแบบเหมือนกับ อยู่นิ่งเงียบเฉยในพื้นที่ของเขาอะนะคะ คุณอาจจะแบบเข้าถึงเขาได้ยาก หรือว่ามีความรู้สึกว่า เขา ดูสูงเกินไปหรืออะไรแบบนี้นะ หรือเขาดูโปรไฟล์ดีมากๆอะไรแบบเนี้ย สำหรับคุณก็ได้นะคะ คุณก็มีความรู้สึกว่าเขามีความ มั่นคงนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของ ฐานะหน้าที่การงานอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าในเรื่องของ ตัวตนของเขา ในเรื่องของบุคลิกภาพนะ แต่จริงๆแล้วเขาก็เป็นคนที่ถ้าได้พูดคุยเนี่ยก็จะมีความสนุกสนานร่าเริงนะคะ แล้วก็ เขาอาจจะมีสถานะที่ อยู่ใน friend zone กับคุณก็ได้นะคะหรือว่ามีในเรื่องของเพื่อน นะหรือการติดต่อทางเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยที่จะเข้ามานะคะ แต่อย่างไรก็ตามในตอนนี้นะมันก็ดูเหมือนว่าความนิ่งเงียบเฉยของเขาเนี่ยอาจจะทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวหรือความมีอีโก้ของเขา นะคะการที่เขาไปอยู่ในพื้นที่ของเขา ดูคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าดูเขายากอะนะคะหรือว่าเขาอาจจะแสดงความ ไม่ค่อยสนใจคุณแบบนี้ก็ได้นะคะในความรู้สึกต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปดู สถานการณ์และแนวโน้มกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง Nine of Cups Three of Wands คุณรอคอยใครบางคนหรือเปล่านะคะรอคอยใครบางคนที่จะเข้ามาเติมเต็มนะคะความสุขที่ขาดหายให้มีความรู้สึกที่ดียิ่งขึ้นนะคะ Six of Wands คนที่คุณอาจจะเคยคาดหวังก็ได้นะคะคาดหวังในเรื่องของความสัมพันธ์ที่จะไปถึงจุดจุดหนึ่งที่มีความสำเร็จในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะแต่แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ The Tower ขึ้นมานะคะเหมือนกับว่าโอเคมันอาจจะมีการพังลงไปนะคะอย่างที่คุณไม่ได้คาดคิดแล้วคุณก็อาจจะรู้สึกมึนงงว่ามันคืออะไรก็ได้นะคะ Three of Pentacles พูดถึงว่าจะมีการได้มาติดต่อพูดคุย กันอีกครั้งหนึ่งหรือว่าเจรจาอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอยู่นะคะ การพูดคุยเจรจาตกลงกันว่าอย่างไรมันอาจจะทำให้ใครสักคนหนึ่งมีความรู้สึกว่าอยากจะ move on ไปข้างหน้า นะคะ เพราะมันมีในเรื่องของความ คิดมากอยู่นะคะ ดูเหมือนว่าคุณมีความรู้สึกอยาก move on นะเพราะว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกเหมือนอยากที่จะ มีความสุขหรือรอคอยสิ่งที่เติมเต็มคุณนะคะในขณะที่เขา อยู่ใน energy ของความคิดมากแหละนะคะ เรามองว่าคุณหันกลับมาที่จะรักตัวเองหรือว่าเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น นะคะแล้วก็รอในเรื่องของการตัดสินใจนั่นเองนะคะในการตัดสินใจเนี่ย <coughs> มันอาจจะขึ้นอยู่กับ สิ่งที่ได้เคยทำลงไปในอดีตนะคะว่า ในอดีตนั้นความสัมพันธ์มัน เป็นมาอย่างไรนะคะมันกระท่อนกระแท่นหรือเปล่าหรือว่า มีใครที่ทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวไหมนะคะมันเหมือนเป็นแบบอะไรที่จะต้องมา พิพากษาในครั้งนี้นะจะมีการตัดสินใจที่มาจากการที่ เอาเรื่องราวในอดีตมาคิดทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีการนะคะ ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะหรือว่าจะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปนั่นเองเอาละนี่ก็คือในสถานการณ์และแนวโน้ม ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูว่า ข้อความในใจของเขาคนนั้นที่มีต่อกรกฎเขาอยากจะบอกอะไร I'm afraid you will say no. ฉันรู้สึก กลัวว่าคุณจะปฏิเสธฉัน I feel totally lost and confused. ตอนนี้ฉันรู้สึกถึงความสูญเสียและสับสน I just need some space to breathe. ฉันต้องการพื้นที่ส่วนตัว I feel so guilty for all I have done. ฉันรู้สึกผิดกับสิ่งที่ได้ทำลงไป I'm a better person because of you. ฉันเป็นคนดีขึ้นได้เพราะเธอ เอาละนี่ก็คือข้อความในใจของเขา ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า ความลับที่อยู่ในใจของเขาที่มีต่อกรกฎนะคะความลับของคนนั้น I wish I had treated you better. ฉันรู้สึกว่าน่าจะดูแลเธอได้ดีกว่านี้ I bury myself in work to forget you. ฉัน พยายามหมกมุ่นอยู่กับงานเพื่อที่จะให้ลืมเธอไป I wish things could be different อยากให้มีอะไรบางอย่างนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงขึ้น I hope that you can forgive me one day. ฉันหวังว่าเธอคงจะให้อภัยฉันได้ในวันหนึ่ง You came closer than anyone แล้วคุณก็เข้าใกล้เขา คุณเข้าใกล้เขามากกว่าใคร เอาละนี่ก็คือนะคะ ความลับที่อยู่ในใจของเขานะ มีความรู้สึกเหมือนว่าความลับนี้นะคะ อาจจะมีบางข้อความที่กรกฎอาจจะเป็นคนพูดก็ได้นะคะ เอาละเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเส้นทางแห่งความรัก ในช่วงนี้นะคะต้องผ่านอะไรบ้าง Am I good enough? มีคนเฝ้าแต่ถามตัวเองว่า ฉันดีพอไหม มีความรู้สึกเหมือนตัวเองไม่ดีพอนะคะ Secretly admire มันอาจจะมีความแอบชื่นชมอยู่แล้วก็ไม่ได้บอกออกไปก็ได้ Memory recall ความทรงจำเก่าๆหวนย้อนคืนกลับมาอีกแล้วนะคะ Painful separation แต่ว่ามันจะต้องมีลักษณะของการแยกจากนะคะจากลาอย่างเจ็บปวดเหมือนกัน Inner child อาจจะมีในเรื่องของปมประเด็น ในวัยเด็กบางอย่างนะคะที่เข้ามา เป็นปัญหาในความสัมพันธ์ด้วย ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ Have faith ต้องการความเชื่อมั่นและศรัทธานะ Following your heart ลองถามหัวใจตัวเองดูนะคะว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไร Unforgettable ไม่สามารถลืมเลือนได้นะ ความสัมพันธ์นี้ลักษณะยากที่จะลืมเลือน Unconditional love เป็นไปแบบรักแบบไม่มีเงื่อนไขและ fated relationship นะคะ แน่นอนว่าเป็นเหมือนพรหมลิขิตให้มาเจอกันนะ อาจจะมีความรู้สึกว่าทำไมถึงรู้สึกรักอย่าง ไม่มีเหตุผลนะคะ หรือว่าแบบมันก็ไร้เงื่อนไขอะไรแบบนั้นนะนี่คือลักษณะความรักความสัมพันธ์ของกรกฎ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูคำแนะนำจาก Angel Soulmate มีความเป็นคู่นะคะ Soulmate อยู่นะ This could be the one คนคนนี้แหละเป็นคนคู่รักคู่โรแมนติกที่คุณได้เจอแล้ว Attraction แนะนำให้ใช้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะคะ หรือว่าพยายาม enjoy นะคะ มีความสุขอยู่กับปัจจุบันเพื่อที่จะดึงดูดความรักที่ดีเข้ามานะคะ พูดถึงว่ามันจะมีเรื่องราวความรักนะคะ การแต่งงานหรือว่าการมี commitment นะคะเข้ามา หาคุณในเร็วๆนี้ได้นะคะหรือว่า ในชีวิตรักของคุณที่จะได้เจอกับ soulmate คนที่ใช่มันมาจากความสุขก่อนนะคะที่คุณมีความสุขอยู่กับตัวเองนั่นแหละ คุณจะดึงดูดความรัก การแต่งงานการมี commitment เข้ามาไม่ช้าด้วยนะในเร็วๆนี้นั่นเอง ต่อไปนะคะเราไปดู ข้อคิดสำหรับกรกฎใน ช่วงนี้กัน กรกฎ nothing wrong with you ถ้าคุณแบบ นั่งเฝ้าคิดว่าฉันทำอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ยไพ่บอกว่ามันก็ไม่ใช่ความผิดของคุณนะคะ หรือมันก็ไม่ใช่ซะทั้งหมด All we have is now จงอยู่กับปัจจุบันนะคะ สิ่งที่เรามีอยู่กับปัจจุบัน ถ้าคุณรู้สึกว่าวุ่นวายสับสนช่วงนี้นะคะ calm down นะคะ พยายามใจเย็นๆลงนิดนึง และใครที่ยังปล่อยวางไม่ได้นะคะ ในเรื่องของ การให้อภัยนะคะ ให้อภัยจะช่วยให้คุณนะคะ เป็นอิสระ เอาละนี่ก็คือข้อคิด คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้หรือสมัครเรียนนะคะ คอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลและคอร์สกฎแรงดึงดูดเพื่อดึงดูดรักแท้ ดึงดูดใครคนนั้น ให้เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณนั่นเอง นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot แล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ